สาม
สวัสดีครับ วันนี้ เรามา ตรวจเช็คงานนะครับ
ที่หมู่บ้านโกลเด้นนีโอ กาญจนาภิเษกรามอินทราเนาะ
ตามเข้ามาครับผม
บานนี้ก็จะเป็นบานหน้าต่างนะคะ ของลูกค้า หลังนี้นะคะ ติดตั้งทุกจุดเลยนะคะ ของเราจะมีตัวปิดรางกันแมลงให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวปิดรางกันแมลงจะอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ
อันนี้ยุงมันเข้าไม่ได้มันตายอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมคะ ยุงเข้าไม่ได้อันตรายอยู่นี้เพราะว่าของเราใส่ตัวปิดรางกันแมลงให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ประตูนะคะ
และนี่เป็นประตูด้านข้างนะครับ
ใช้งานสะดวกค่ะลื่นปื๊ดไปดูหน้าบ้านนะคะ
เห็นไหม มองโล่งเลยนะครับ โอเคแล้วก็ประตูบานใหญ่หน้าบ้าน